สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดเพนสิมาเว้าเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ บอกเลยว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะคะ บอกเลยว่าสุดยอด นี่คือบอกเลยว่าบ่รู้สิว่าจั่งใดสำหรับเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนติดตามชีวิตของอีหล่า และในที่สุดตอนนี้ก็ที่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเศรษฐีสูงวัยก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นข้าราชการบำนาญทั้งหมดนะคะพี่น้อง เป็นตำรวจนะคะพี่น้อง ขั้นยศนายพันทั้งหมดเลยพี่น้อง เว้าแล้วขนลุกขนพอง บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง เพิ่นตามติดชีวิตอีหล่าน้อย ทั้งๆ ที่เพิ่นบ่แม่นคนอีสาน เพิ่นฟังบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเพิ่นมักเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จะด้วยบุญบารมีสัมพันธ์หรือจั่งใดบ่รู้ เพิ่นรวมตัวกันเจ็ดคนเจ็ดท่านพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ FC หลายคนก็ตั้งชื่อให้เพิ่นว่าเจ็ดประจัญบานพี่น้อง เพิ่นคือยศข้าราชการของเพิ่นก็คือระดับผู้กำกับทั้งหมด ระดับผู้กำกับขึ้นนะคะ ห่าลางคนก็ว่ามาจากจังหวัดตรัง ผมเป็นคนภาคกลาง ผมเป็นคนภาคใต้ ผมเคยได้มาเฮ็ดงานอยู่บุรีรัมย์ บอกเลยว่าสุดยอด เพราะตำรวจเพิ่นต้องไปรับตำแหน่งแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นบ่แม่นคนอีสานจักคน สรุปแล้วเพิ่นก็โทรเอิ้นกัน รวมตัวกันมาพี่น้อง เห็นบอกว่าเพิ่นสิตามไปจนฮอดวันที่ที่ไปหนองคายเลย เพิ่นเริ่มตามอีหล่าน้อยตั้งแต่อยู่ศรีสะเกษ อำเภอศรีรัตนะพี่น้องนะคะ ใครอยากเห็นคลิปเต็มหรือจั่งใดก็ย้อนไปเบิ่งได้นะคะ ที่ไปที่มาของเจ็ดท่านนี่ก็บอกเลยว่าสุดยอด อายุอานาม 70 ขึ้น ฮอด 75 ปี พี่น้องแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถส่วนตัว เจ็ดที่นั่ง เปลี่ยนกันขับ ว่าซั่นว่า สุดยอดพี่น้อง บ่เคยพบ บ่เคยพ้อเนาะ นักร้องศิลปินคนใดสิมีผู้หลักผู้ใหญ่ติดตามขนาดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นพระเกจิอาจารย์ดัง คอยติดตามผลงานอีหล่าน้อย บาดนี้มาเห็น บอกเลยว่าระดับผู้กำกับ ของวงการตำรวจ ถือว่าเป็นผู้ที่เกษียณออกมาเป็นข้าราชการบำนาญทั้งหมด อายุตอนนี้ 70 กว่า 70 คูณ 7 ท่าน ลองเบิ่งพี่น้อง ล้วนแล้วแต่กาย 500 ปีเนาะพี่น้องเนาะ รวมกันเนาะ เพิ่นแข็งแรง เพิ่นเดินทางตามอีหล่าน้อยไปทุกจังหวัด บ่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ บุรีรัมย์ โคราชนะคะ เมื่อคืนนี่ก็ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด สองอำเภอแล้วนะคะพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นขอนแก่น มหาสารคามนะคะ สิไปสุดอยู่ที่หนองคายว่าซั่น แต่ว่ามาเจออีหล่าน้อยบัดใดนี่พี่น้อง นำไปฮอดบ้านเด้ เจอยามใดให้ทิปยามนั้นพี่น้อง แย่งกันให้พุ้นเด้พี่น้อง ถ่ายรูปเป็นลายลักษณ์ เป็นหลักฐานส่งให้ทางบ้านไปที่เรียบร้อย สุดยอดพี่น้อง เดใส่มืออีหล่าน้อยสู่ผู้สู่คน ทุกมื้อ สุดยอดบ่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เฮาเห็น ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เด้อพี่น้อง เบิ่งดู เดินทางมาหาที่พักทางหน้าเลย อิหยังจะเกิดขึ้น อิหยังจะขะไหนหนาดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่จะได้กล่าวขานกันอีกยาวนานนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าเป็นระดับยศนายพัน ระดับผู้กำกับ ข้าราชการบำนาญ หรือเอิ้นอีกว่าเป็นเศรษฐีสูงวัยก็แล้วกัน โอ้ย เอฟซีตั้งชื่อเพิ่นหลายนะคะ เจ็ดคนเจ็ดท่าน เจ็ดประจันบานว่าซั่นว่า โอ้ย จะไปตั้งชื่อให้เพิ่น เพิ่นก็บ่เครียดเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นอารมณ์ดีนะคะ พ่อกานต์ชัยกับอีหล่าน้อยก็ตั้งให้เพิ่นว่า พ่อบ้านใจกล้าก็พ้องกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับท่านใดที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พี่น้องร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะ พี่น้อง ว่าเห็นกับเจ็ดคนเจ็ดท่าน เพิ่นมาตามอีหล่าน้อย มีความคิดแบบใด มีความคิดเห็นแบบใดนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมนะคะ ก็ขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พร้อมกันนี้ก็คือติดตามท้ายคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องกับแอดเพน ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยให้ความกรุณากับแอดเพนนะคะ ได้ฝากช่องกับแอดเพนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ADJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ
เสียงคนลือแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตางค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่อ้ายยอดรัก ขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย หากเดือนละน้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตางค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ แดนเซอร์จ๋า เสียงดังๆ หน่อยจ้า